ลำพูน ทำบุญทอดกฐินสามัคคี กรุงเทพ เชียงใหม่ ลำพูน วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนอาคารที่พักผู้ปฏิบัติธรรม ณ วัดดอยหลังถ้ำ ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ประธานอุปถัมภ์ ผู้นำทอดกฐิน คุณแม่ปราณี วิวัฒนะ พร้อมครอบครัว คุณณัฐเดช คุณการัญชิดา วชิระรัตนวงศ์ บริษัทเพชรยินดี เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ น จัดขบวนแห่องค์กฐินสามัคคี ณ ลานหน้าเทศบาลตำบลศรีเตี้ย แสดงพระธรรมเทศนาอานิสงส์กฐินหนึ่งกัณฑ์ ถวายองค์พระกฐินสามัคคี พระสงฆ์อนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธี สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น พระสงฆ์สามเณรฉันภัตตาหารเพล เลี้ยงอาหารเพลกลางวันแด่ผู้เข้าร่วมงาน วัดดอยหลังถ้ำเป็นวัดที่มีผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมตลอดทั้งปีจำนวนมาก ทั้งนักเรียนนักศึกษาข้าราชการ พนักงานบริษัทห้างร้าน รัฐวิสาหกิจศรัทธาประชาชนโดยทั่วไป แต่ละโครงการมักจะมีการพักค้างคืน ทำให้เรือนที่พักรับรอง ไม่เพียงพอ กุฏิบุญรักษาสร้างมาเกือบยี่สิบกว่าปี ใช้เป็นที่พักอุบาสกอุบาสิกาจำนวนสิบห้าหลัง ได้ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ทางวัด จึงรื้อหลังเก่าออกมาสร้างหลังใหม่ทดแทนจำนวนสามหลัง งบประมาณก่อสร้างหลังละ แปดแสนห้าหมื่น บาท จึงขอเชิญชวนสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมทำบุญทอดกฐินในครั้งนี้ เพื่อร่วมสมทบทุนสร้างอาคารที่พัก ผู้มาปฏิบัติธรรมดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน และจะได้ถวายเป็นถาวรวัตถุฝากไว้ในพระพุทธศาสนาสืบต่อไป วรกิจมหิทธิ สราวุธติญญา วีรพันธ์ เมืองสุวรรณ นิว ยี่สิบสี่ ลำพูน ภาพข่าว รายงาน